อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสามช่องทางนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทั้งที่ชมย้อนหลังทุกท่านนะครับผมอ่ะวันนี้ก็กลับมาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับ พอดีเมื่อวานติดภารกิจนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับทุกคนนะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายเป็นเพื่อนกันได้นะครับ อืม อ่ะโอเคแชร์เรียบร้อยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้ครับว่าอยู่พื้นที่ไหนกันบ้างครับสภาพอากาศแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ช่องเด่นอสังหานะครับ ก็นำสาระความรู้ด้านอสังหามาพูดให้ฟังเช่นเคยทุกๆวันนะครับ แต่เมื่อวานติดภารกิจก็เลยไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์สดปกตินะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับใครหลายท่านนะครับที่หยุดกันอาทิตย์กันนะครับ วันนี้ถ้าใครสะดวกหรือว่างเว้นช่วงนี้ก็สามารถเข้ามาชมไลฟ์สดได้นะครับอ่ะวันนี้ก็นำสาระความรู้เกี่ยวกับที่ดินนะครับ มาฝากวันนี้นะครับ ในหัวข้อนะครับสามวิธีใช้ที่ดินในการแลกเงินนะครับทำยังไงนะครับ วันนี้มาคุยเรื่องเรื่องนี้กันนะครับ วันนี้มาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ว่าที่ดินนี่เราใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ในการที่จะแลกเงินนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือการขายที่ดินนั่นเองนะครับ การขายอสังหาริมทรัพย์อาจจะต้องใช้เวลานะครับ บางทีอาจจะเป็นเดือนหรือเป็นปีก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ราคาตามตลาดที่เราต้องการนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ที่สองคือการจำนองที่ดินนะครับ พูดง่ายๆก็คือการกู้เงินนะครับ โดยที่เอาโฉนดหรือเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราเอา โฉนดเนี่ยไปจำนองกับบริษัท ใหญ่ๆหรือสถาบันใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะดูสองฝั่งนะครับอันดับแรกเขาจะดูเรื่อง ราคาประเมินของหลักทรัพย์นะครับ อันที่สองก็คือความสามารถในการชำระหนี้นั่นเองนะครับ ว่าเรามีรายละรายรับเหลือไหมที่จะชำระ เงินเนี่ยดอกเบี้ยให้กับเขาในเดือนละเท่าไหร่นะครับเขาจะมาดูตรงนี้ด้วยนะครับสามนะครับก็คือการขายฝากนั่นเองนะครับการขายฝากก็เหมือนการขายนะครับแต่ว่าเป็นการขายโดยใช้ ให้สิทธิ์นะครับการขายโดยให้สิทธิ์นะครับในการไถ่คืนนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ออย่างเช่นนะครับทำสัญญาไว้หนึ่งปีนะครับถ้าไม่มาไถ่คืนภายในหนึ่งปีนะครับ ก็จะตกเป็นของผู้ทำขายฝากทันทีอัตโนมัติเลยนะครับแล้วในช่วง ระหว่างที่ทำสัญญานะครับก็จะต้องชำระดอกเบี้ยให้กับ คนที่เราไปทำขายฝากไว้กับเขาด้วยนะครับอันนี้เป็นไปตามข้อตกลงนะครับข้อดีนะครับก็มักจะ ได้เงินเร็วนะครับ ข้อเสียก็คือมักได้เงินน้อยนะครับกว่าการขายตามปกติ นะครับเพราะว่า เราต้องตั้งราคาต่ำกว่าราคาตลาดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นค่าปากถุงค่าดอกเบี้ยนะครับหากล่วงหน้า กี่เดือนนะครับก็คุยกันไปแล้วแต่นะครับและนี่ก็คือนะครับสามวิธี ใช้ที่ดินในการแลกเงินนะครับนี่คือมาบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่าวิธีการแลกเงินนะครับทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับโดยใช้ที่ดินนะครับแลกเงินนะครับวันนี้มีสามวิธีนะครับหนึ่งคือการขายนะครับสองคือการจำนองนะครับสามคือการขายฝากนะครับวันนี้มาคุยเรื่องนี้กันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับจ่าตั้ม อ่าสวัสดีครับวันนี้ อ่าจ่าตั้มว่างเว้นแล้วเนาะนะครับวันนี้ก็ยินดีกับจ่าตั้มด้วยนะครับจ่าตั้มวันนี้ไปอ่าทำสัญญาปิดนายหน้านะนะครับวันนี้ก็ติดตามจ่าตั้มอยู่ก็ยินดีกับจ่าตั้มด้วยนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับที่ดินแปลงที่สวยนะครับบ้านมือหนึ่งมือสองก็ติดต่อจ่าตั้มได้เลยนะครับ อยู่ทางโคราชนะครับของเราเองนะครับอันนี้เป็น นายหน้ามืออาชีพอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่โซนโคราชนะครับมีที่ดินเยอะมากนะครับที่ดินแปลงที่สวยนะครับวิวใกล้ภูเขาด้วยแล้วก็ บรรยากาศ กับใกล้ธรรมชาติก็มีนะครับหลายแปลงเลยนะครับวันนี้ไปทำสัญญาก็ยินดีกับจ่าตั้มด้วยนะครับวันนี้ทำสัญญานะครับจ่าตั้มอ่ะว่างๆเดี๋ยวจะเชิญจ่าตั้มขึ้นมาไลฟ์สดด้วยครับพอดี ติดภารกิจก็เลยไม่ได้ ชวนมา ไลฟ์สดด้วยกันช่วงนี้ครับติดงานเยอะหน่อยช่วงนี้ก็เลย ไม่ได้เตรียมกันนะครับก็ถ้าสะดวกวันไหนจะตั้มค่อยทัก แจ้งล่วงหน้านะครับว่าจะตั้มสะดวกไลฟ์สดวันไหนนะครับอยากขึ้นไลฟ์วันไหนก็ยินดีมากๆนะครับ บางท่านนะครับที่ทำประสบการณ์อสังหามานานและห้าปีสิบปีนะครับอยากขึ้นมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์อันนี้ก็ยินดีมากๆนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับอยากมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เราฟังนะครับเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเนี่ยทำอสังหาแล้ว บางท่านติดปัญหาไปไม่เป็นไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับติดไม้ติดมือนะครับที่การแก้จะแก้ยังไงนะครับถ้ามีเพื่อนๆท่านไหนที่มีประสบการณ์ครับก็สามารถแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเราได้ครับ ถ้าเพื่อนๆเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับให้เขาถึง เป้าหมายนะครับเราก็จะได้บุญอีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลัง มองหานะครับ อาชีพที่สองนะครับ ว่าจะหารายได้ยังไงจากเงินเดือนประจำนะครับก็บางท่านจะชอบมาทำอสังหานะครับก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้ท่านไปศึกษาฟรีก่อนนะครับศึกษาฟรีตามช่อง เฟซบุ๊ก YouTube นะครับ ศึกษาฟรีก่อนก็จะมีโค้ชครูที่เขาเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านนั้นนะครับมาแนะนำวิธีการนะครับว่าการเป็นนายหน้าต้องเตรียมตัวยังไงการเป็นเจ้าของโครงการที่แบ่งล็อกหรือการสร้างบ้านขายจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับก็ลองไปศึกษาฟรีก่อนนะครับค่อย มา ทำนะครับแล้วก็ทำไปด้วยนะครับศึกษาฟรีแล้วก็ทำไปด้วยครับพอเริ่มมีรายได้ปุ๊บ งานจะสอนเราเองนะครับงานจะสอนเราเองนะครับค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับพอเริ่มมีรายได้แล้วก็ไป ลงคอร์สเรียนนะครับเพื่อ พัฒนาตัวเองนะครับเพิ่มทักษะความรู้ของเรานะครับเมื่อเรามีความรู้มากขึ้นทักษะมากขึ้นนะครับเราก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี มือใหม่ทุกท่านไว้นะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ ฝากนะครับสำหรับ background ด้านหลังผมตอนนี้นะครับ ทำโครงการนะครับ ที่ดินแบ่งขายที่อุบลนะครับเฟสนี้เป็นเฟสที่สี่แล้วนะครับเฟสที่สี่นะครับโครงการนี้นะครับใกล้ถนนนะครับ ชยางกูลนะครับแล้วก็ใกล้ศูนย์เบนซ์ใกล้เทศบาลขามใหญ่แค่สามนาทีนะครับโครงการนี้นะครับด้านหน้าติดถนนดำนะครับทางหลวงชนบทเลยนะครับแล้วก็สามารถเนี่ย เข้าออก เดินทางไปได้หลายอำเภอนะครับเข้าออกได้หลายทางมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเหล่าเสือโก้อำเภอตะการนะครับไปอำเภอเขมราฐนะครับไปอำเภอม่วงออกจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้นะครับและก็โครงการนี้นะครับลึกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเมตรนะครับเป็นถนนคอนกรีตกว้างแปดเมตรเลยนะครับแล้วก็ มีถนนสาธารณะอีกด้านนะครับอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังเลย ด้านหลังสุดเลยนะครับก็จะมีถนนอีกด้านหนึ่งนะครับมีถนนทั้งหมดสามด้านนะครับและก็โครงการนี้นะครับด้านหลังติดกับโรงเรียนอนุบาลด้วยนะครับอนุบาลบ้านหนองว่าด้วยนะครับหลังคาสีขาวนะครับที่ท่านเห็นอยู่ background ด้านหลังผมตอนนี้นะครับมี โรงเรียนด้วย ที่ตรงนี้เหมาะทำอะไรบ้างนะครับเหมาะในการ ทำค้าขายก็ได้นะครับเพราะว่าใกล้โรงเรียนนะครับหรือท่านไหนจะสร้างบ้านนะครับหรือเจ้าของโครงการท่านไหนที่สนใจนะครับอยากได้ที่ดินตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับโครงการบ้านจัดสรรหรือท่านไหนที่จะทำธุรกิจค้าขายนะครับหรือจะซื้อเก็บเพื่อทำกำไรก็ได้นะครับเพราะว่าที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ดินพรีเมียมทำเลทองในเขตอำเภอเมืองนะครับ ซื้อปุ๊บสามารถทำกำไรได้ทันทีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีทั้งหมด หกไร่นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่นะครับเราแบ่งเป็นเก้าแปลงนะครับเก้าแปลงเท่านั้นนะครับตอนนี้เหลือว่างเพียงแปดแปลงเท่านั้นนะครับ เนื้อที่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับหรือ หนึ่งร้อยตารางวาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเนื้อที่เริ่มต้นหนึ่งร้อยตารางวาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนแห่งความรักนะครับถ้าท่านไหนนะครับจองก่อนนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับเราฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ทันทีและเพื่อนๆท่านไหนที่มีญาติที่อยู่อุบลนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ บอกเพราะว่าดูไลฟ์สดพี่เด่นมานะครับอยากได้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้านัดเจอกันนะครับ ไปคุยกันที่หน้าแปลงที่ดินเรามีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับรับประกันว่ามีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับท่านไหนสนใจนะครับและยังมี ของแถมอีกมากมายนะครับเพื่อนท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาสอบถามนะครับพูดคุยรายละเอียดได้นะครับที่ Facebook นะครับเด่นชัยแสงสีดาหรือเพจเด่นสังหานะครับหรือจะโทรสายด่วนนะครับศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสร้างอะไรนะครับเข้าออกทางไหนได้บ้างนะครับและนี่ก็คือนะครับที่ดินแปลงเล็กนะครับ ที่เหมาะ ที่จะทำ สร้างบ้านหรือทำการบ้านจัดสรรนะครับหรือทำธุรกิจนะครับในเขตตัวเมืองอุบลราชธานีอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นโครงการเฟสที่สี่แล้วที่อุบลราชธานีครับโครงการที่ดินแบ่งล็อกนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับท่านเพื่อนชอบ ข้อมูลแล้วก็สาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดหัวใจกด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำสาระดีๆความรู้ดีๆด้านอสังหามา เล่าสู่กันฟังทุกๆวันแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ผมก็จะไลฟ์สดทุกวันนะครับในเวลา ไม่เกินทุ่มครึ่งนะครับไปหาสองทุ่มประมาณนี้นะครับถ้าไลฟ์สดทางช่อง Facebook นะครับถ้าไลฟ์ที่ต่อๆก็จะไลฟ์ประมาณสัก ห้าโมง ประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับบ่ายสามครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับจะไลฟ์ที่ต่อต่อนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถ ติดตามไว้ได้นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวไปพบเจอกันนะครับที่หน้าไลฟ์สดเลยก็ได้ท่านเพื่อนท่านไหนที่สะดวกนะครับ นี่คุยกันได้นะครับอันนี้เพื่อนๆท่านไหนมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับหรือเพื่อนท่านไหนที่อยากได้ข้อมูลอยากฟังเกี่ยวกับอสังหาเรื่องอะไรก็สามารถแชทมาบอกได้นะครับว่า อ่ะวันนี้อยากฟังเรื่องนี้คุณเด่นไปหาข้อมูลมาให้หน่อยถ้าตอบได้ในไลฟ์สดก็จะตอบเลยนะครับถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปหาข้อมูลมาให้แล้วก็มาตอบในวันถัดไปนะครับผม อันนี้ก็ยินดีมากๆนะครับผมนะ นี่ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้นะครับอีกหนึ่งโครงการนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ อ่ะโอเคนะครับอ่าไม่มีเพื่อนๆท่านไหนที่สอบถามเข้ามานะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ